สวัสดีนะครับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับสำหรับ การเรียนในวันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงนะ มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับ เบื้องต้นนะฮะให้เส้นตรง AB นะฮะกับเส้นตรง CD ตรงเนี้ยขนานกันอยู่แล้วนะครับ มันขนานกันอยู่แล้วนะฮะและถ้ามันมีเส้นตัดปุ๊บเหมือนเดิมเลย นะฮะตำแหน่งมุมทุกอย่างครูเขียนไว้เหมือนเดิมนะครับมันจะทำให้นะครับ มุมที่5กับมุมที่3นะฮะมีขนาดเท่ากันนะลูก มุมที่6กับมุมที่4นะครับ นี่ก็มีขนาดเท่ากัน มุมที่1กับมุมที่7ครับ1กับ7ตรงนี้นะฮะมีขนาดเท่ากันนะครับมุมที่2กับมุมที่8ครับ2กับ8นะฮะอันนี้เราจะเรียกว่ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันเห็นไหม5นอกนะฮะ3ข้างในนะครับ6ข้างนอก4ข้างในนะครับ1ข้างใน7ข้างนอกเห็นไหม2ข้างใน8ข้างนอกนี่ฮะจับคู่ให้ถูกนะครับ มองให้ออกนะมองให้ออกเห็นไหม5กับ3เงี้ยมันอยู่ตรงไหนมองให้ออกนะฮะ2มุมนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับถ้า เส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ขนานกันนะครับถ้า AB กับ CD ไม่ขนานกัน2มุมนี้จะไม่เท่ากันนะครับ มุมคู่นี้จะไม่เท่ากันเลยนะครับผมอ่ะคราวนี้มันนำไปใช้ยังไงนะครับมันก็จะมีโจทย์คำถามมีโจทย์ปัญหาขึ้นมาถามค่า x ค่า y นะฮะเราก็จับ2มุมนี้เท่ากันเลยนะฮะถ้าเราจับคู่มันได้แล้วตัวอย่างครับ นี่นะฮะให้ AB นะฮะเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD จงหาค่า x นะครับก็มีเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD แล้วก็มีเส้นสีเขียวมาตัดตรงนี้ ทำให้เกิดมุม2มุมที่โจทย์กำหนดมาตรงนี้นะครับ อ่ะสังเกตดูนะฮะก็จะเป็นมุมคู่ที่อะไร ถ้าเทียบกับ รูปที่ครูวาดก็จะเป็น5กับ3เหมือนเดิมไหม นะฮะเป็นมุม5กับมุม3นั่นแหละอ้าวเราก็เขียนเลยครับ วิธีทำนะครับ เราก็เริ่มเลยครับเขียน 2x พยายามเอาตัวที่มีตัวแปรขึ้นก่อนนะลูก บวก10นะฮะแล้วก็เท่ากับ125เลยนะครับ อันก่อนนั้นเนี่ยคือเอามาบวกกันแล้วให้มันเท่ากับ180แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับจับ2มุมเท่ากันเลย จับ2มุมมาเท่ากันเลยนะฮะก็จะเป็นมุมข้างล่างเท่ากับมุมข้างบนเห็นไหมครับมุมข้างล่างตรงนี้เท่ากับมุมข้างบนใครจะเขียน125ขึ้นก่อนก็ได้นะฮะตรงนี้นะแต่ครูพยายามเอาตัวแปรขึ้นก่อนนะฮะจะได้ง่าย นะครับจากนั้นเราก็ทำการอะไรครับ ย้าย10ครับ10ที่บวกอยู่ย้ายไปฝั่งนั้นก็จะกลายเป็น ลบนะฮะ ลบ10นะครับแบบนี้ครับ ก็จะได้อะไร 2x เท่ากับ115นะครับ โอเคไหม2ที่คูณอยู่นะฮะก็ย้ายไปหารครับได้ x เท่ากับ115หาร2นั้น x ตัวเดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ 57.5 เรียบร้อยครับตอบครับ x เท่ากับ 57.5 เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆเลยเห็นไหม คือจับมันเท่ากันเลยครับนักเรียนนะครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ ตัวอย่างที่2เหมือนเดิมครับ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD เหมือนเดิมครับ มีเส้นสีแดงมาตัดครับกำหนดมุมมาให้ 2 มุมเห็นไหม ซึ่งเป็นมุมภายนอกกับมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด แน่นอนครับ 2 มุมนี้เท่ากันแน่นอน ฮะเราก็เขียนเลยครับ วิธีทำนะฮะ เอา 7x ลบ 20 ขึ้นก่อนนะฮะ เพราะมันมีหลายพจน์เนาะ แล้วก็เท่ากันกับ 5x เลยครับ แบบนี้เลยนะฮะ จากนั้นนักเรียนย้ายอันที่เป็นตัวแปรไปหาอันที่มีตัวแปรครับ ย้ายตัวเลขที่ไม่มีตัวแปรมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น 7x ลบ 5x นะฮะ เท่ากับ 20 20 จากลบย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นบวกนะครับ 7x ลบ 5x ก็จะเหลือ 2x นะครับนักเรียน ก็เหมือนกับเงิน 7 บาทลบ 5 บาทนะครับ 7 บาทลบ 5 บาทก็จะเหลือ 2 บาทนะฮะ ก็เท่ากับ 20 ครับง่ายๆเลย นั้น x ตัวเดียวครับ 2 มันคูณอยู่กับ x ครับ ย้าย 2 มาหารครับ x เท่ากับ 10 เรียบร้อยครับ ตอบ x เท่ากับ 10 ครับ เรียบร้อยครับผม ง่ายๆเลยเห็นไหม จับ 2 มุมนี้เท่ากันแล้วก็แก้สมการออกมาก็ได้เลยนะครับอ้าวเช่นเคยครับงานของครูครับ งานที่ 2 ของบทที่ 3 มีอยู่ 2 ข้อเช่นเดิมนะฮะให้นักเรียนลงมือทำให้เสร็จแล้วก็นำมาส่งครูในวันถัดไปที่นักเรียนมาโรงเรียนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะพอแค่นี้สวัสดีครับ